มาแล้วครับ ชุดแรกแห่งมันครับสำหรับคืนนี้ครับ
เขา ไม่ไหว
หมด 3 ดอกงามๆเลยครับ ออกเคียงกันเลย
คืออยู่เอ๋คืออยู่
ดอกงามๆเลยครับเฮ้ มันมาเลยครับคืนนี้ครับพอแล้วเป้าหมายเฮา อยู่เนี่ยมอง สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พบกับบ่าวโยงนะครับบ่าวเอสาวลั่นและก็ตานนท์นะครับมื้อนี้เฮาสิมาลุยกันอยู่ที่ป่าบ้านเปื่อยตำบลคูสอดครับ มาแล้วครับ ชุดแรกแห่งมันครับสำหรับคืนนี้ครับ งัดทางงัดครับ ดอกยังบ่ทันใหญ่เพิ่งแต่โผล่พ้นดินขึ้นมา
กำลังตูมเลยจ้ะ ตูมสวยๆเลยเนาะ อุ๊ย เอาเลยหมด
บอกว่าไง
กำลังฝน
อืม
สอดไหม
โอ้ขายาวเลย
งามเนาะ
โอ้ เดี๋ยวว่าผูกเลิกกันนี่
นี่ดิ
ดอกงามๆเลยครับ
ห้อยเก่าเนาะ งาม
ออกอยู่ข้างทาง
เฮ็ดปวกตาบจ้ะดอกหนึ่ง <laughs> งามเนาะ
ดอกเดียวครับบักใหญ่เลย เจอคือเลย ส่วนนี้แน่นอนครับดอกรุ่นนี้โอ้โห ครับ ดอกงามอยู่เนี่ยน้อยโหด พอแล้วครับ ย่างหาจะเราอ้อมปลาแล้ว ออกห่างๆบ่ได้หลาย
มันเป็นเห็ดหยังใช่ไหม มันอยู่หกเนาะย่างเข้ามา เป็นขาวแบบนี้เนาะ
ออกอยู่ในห้องสีแหละ
ผมที่ไงเก็บหมดก่อนก็เขาหลายมันก็ มันใหญ่กว่านี้ครับอยู่ปลาสิเลย ปลาบนหนา บ้างคน
นี่บ่
เนี่ยคือกันบ่
เห็ดเพิงเทียนคือกับเห็ดเพิงวายบ้านเฮา
แม่นจ้ะนี่ขายกันเลยเนาะ
ดอกไง ครับ สองดอกข้างทาง
ออกหน่อย
ก็ยังว่าออกให้หลายเนี่ยก็บ่ได้เก็บมันม่วน
สองดอกงามเลยละ
พอแล้วครับสำนี้ละ
เก็บทีเดียวเลย
ดอกงามพอแล้วอยู่
เที่ยวหลายเลย
หน่อยดอกโคตรเนาะ
ถ้าออกเป็นหมูใหญ่เขามันสุดยอดแล้ว
ใหญ่
นี่ต้นดอกลำดวน โอ้ดอกงามแมง อยู่นี่สี่ดอกครับ ดอกงามเลยเนาะขาอวบๆใหญ่ๆครับ นี่ มัน ครับ กำลังออกตุ้มๆเลย กำลังโผล่ดอกตุ้มๆเลยนะครับ โอ้ ดอกงามๆเลยครับเฮ้ มันมาแล้วครับคืนนี้ครับพอแล้วเป้าหมายเฮา อยู่เนี่ยหมองหกๆเลย <laughs> โอ้แน่นอนนะครับ
นี่มันสด นี่มันสดหลัง ที่เป็นขอทายเรื่องเนาะ
แม่นไปตาพ่อได้เก็บอยู่พอมีกำลังใจยางเลยครับ <laughs> ในตาปุ่นบ่ไหวเลยบ่สิได้แต่ละดอก
จุ่ม นี่ มีมือเดียววะ งานเนาะข้างไหน
ดอกสวยมาก เห็ดปกไฟเห็ดปกฟ้านนะครับ หรือว่าเห็ดปกแดงแล้วแต่มองสิเอิ้นเนาะ แต่ละที่ก็เอิ้นบ่คือกันครับ
เสียม
ลูก
ออกแบบ มองละ4-5ดอกเป็นสั่นกระบอกเป็นหมู่ใหญ่ๆคือสาวหลานพ่อเมื่อกี้เนาะ
ร้านพ่อนั่นก็พอได้อยู่เด้เอาพ่อ
นี่ครับ
ที่หมู่หาหมู่พอได้อยู่เด้
ออก
ตามล่าหาเห็ดปวก
ออกหลาย
พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ บ่ถึงกับว่าร่วงโรย
เสียมอยู่สวนน้ำบ้าวพี่เด้ออี
อันตรายครับตอนคือกับยางมาใหม่ ปอกเขาลูกกระต้าโหลดเจ็บเลย คือเห็ดเบื่อเลยนะตัวหนึ่ง ดอกน้อยเพิ่นน่ะ
ได้จังซี่เนาะ
แม่น
ของแท้ นี่เสียวมัน
หากเลิกเด้อ
ดูกลับมา โอ้โหตะขาบตัวนี้ ไง
<laughs> พอได้ขี้เข็บยากครับ
พอสองโซ่เลยมันตะขาบงูอีกตัวหนึ่ง สาม มาถึงเสียบ่พอ
มีตุ้ม ครับดอกตุ้มครับ ออกเป็นโซนเป็นโซนคือกัน กำลังพ่นครับ แม่งกิน โอ้ขาใหญ่อยู่เด้
ขา
ดอกบ่กระใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
ส่วนด้านล่าง
แต่กำลังได้อยู่เนาะ
แม่น สามดอกงามๆเลยครับออกเคียงกันเลย
ดอกงามเนาะ
แม่น
ต้องได้แบบนี้แหละมันจังว่าแม่นเห็ดปวกเนาะ
เป็นหมู่
เห็ดผึ้งหลังแตกครับ เห็ดผึ้งหลังแตกครับ ดอกงามๆเลย
มันบ่ยุ่ง
แม่น
เขา นี่ว่า
บ่ดอกเดียวกันล่ะเออนะเออ เอาดอกเดียวกันครับ จังสี่นี่แม่ครับเป็นตะมวนนำแน่ หมดแล้วครับเอ้ย
พี่ ผมนี่พี่ก็ไปกล้าอยู่ คืออยู่เอ๋คืออยู่
ครับยังเหลืออยู่ กว่าสิพ้อเนาะย่างไกลคือกันครับ นั่งรอกันเด้อนะพุ่นเด้อท่านสิเก็บรอครับ <laughs>
กินน้ำมัน
โอ้ย ไฟหม้อแบตเราจะหมดแล้วตัวนี้ เริ่มไฟเริ่มอ่อนแล้วครับ ปกติเห็ดปวกไฟนี่จะดอกใหญ่เนาะ
แม่นค่ะ
ก็แล้วแต่โซนคือกัน
มันฝนบ่ทันมาบ่
งานพอมือมา
ฝนบ่ทันถึง
พอมันมาสามดอกสี่ดอก นี่เบาหน่อยเจ๊แล้วว่าพอมูเงี้ยน้ำเขาบัดนี้ไปพายัง หนังเดี๋ยวนั่งก่อน ห้ามมา กูพอมูเงี้ยน้ำเขาโจเนาะ
บ่ต้องน้อยใจครับได้ทุกคน เก็บค่อนข้างยากเด้ครับเพราะว่าหากไม้หลาย
ทางไฟใหม่ทางไหน
ไฟไหม้ยังมันออกหมดแล้วเว้ย มันเฮ็ดปวกขาวนั่นบ่ โอ้ยยังมันออกหมดแล้ว
ตอนนี้บ่ฮู้เรื่องออกทางไหน
ยังอะไรนั่น ดอกตูมมัน มาเบิ่งผลงานนะครับจังหน่อย โอ้ หมูเดียวครึ่งกระตาเลยครับ โอ้ สุดยอดแล้วครับได้จักหมูหนึงเต็มกระตามาหลุนกันต่อครับ
เสียง
เตรียมมาแล้ว
เห็นมาละ
นึกว่าจะออกคือหมูเมื่อกี้แน่เนาะ มันเห็ดปวกขาวเนาะ
อ้าวนี่สิล่ะ
แต่เป็นเห็ดปวกแดงครับโอ้ดอกนี้ไงเด้อพุ่น
เสียมาเอง
ครับพอแล้วครับผลส่วนหนึ่งครับ
เกือบขาด
นี่ไงพักเอง
มีสองดอก เนี่ย
ช่วงเที่ยงคืนครับพ่อรอบนี้
ว่าเขามาตัดต้นไม้
งานขึ้นเงียบยังไงเลย
บ่แม่นมันถือหากบ่ มันมีดอกจู้แม่นบ่ กำลังขึ้นอยู่นะนี่
โอ้
มันพันกัน
ใส่ได้บ่ใส่ได้บ่
เอ๊ะตัวไปเคลียร์ตะขาบลอยข้างไม่
<laughs>
ฮะตะขาบตัวไงครับ
โหดกันเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ตัวนั้น
ดอกงามเนาะ
ดอกนะ
อุ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
ดอกงามมากเลย
นี่มันต้องแบบนี้เนาะ
แม่ขายาวๆสิ
นี่จ้ะ
เที่ยงคืน
มันต้องเป็นปวกขาวๆมันสิปวกใหม่
ขับไฟกล้ามา เอาไฟหนาขาวมายืนได้ป่ะ เอาสิ บื้อมาแล้วเอาไฟหนามา ใช่ปะ หาผมไม่เปลี่ยนเลย
โอเค
หืม ให้นี่เสียม
เออ แล้วก็เอา
สองดอกกะลินี่บ่ส่วนนี่
อืม
ครับรอบเด้อครับขาออก ข้างทาง
ปวกมันกิน
ปวกกินครับ
มันบ่มีฝนปวกกินได้
อันนี้เป็นต่อเหลือได้ขาจงโล่งเลย
ขาเห็ดปวกแซ่บที่สุดแล้ว
แมน
ดอกบ่ทอขาเด้
ครับดอกตุ้มครับเป็นบ่ ดอกตุ้ม หักเลยกี่เด้อ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ ขอเสียไหมนะ <laughs> โอ้ยเลือกปะนี่นะฮะครับคุณ กับตัวละคือนี่ถือว่ายังหมานอยู่เนาะครับ ได้เรื่อยๆครับแต่ก็ว่าออกห่างๆ ก็ได้ประมาณเกือบ2 โลอยู่ครับประมาณนี้นะครับถือว่า สุดยอดยกไฟหมดแล้ว
สมกับเห็ดบ่มีเนาะ
แม่นครับ อ่ะมันมาขึ้นคลิปนี้รีบซอยก็ไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามช่องลาซอนเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานน้ำเลยนะครับเพื่อสำหรับวันนี้ผมนกซีคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สีที่2นะครับกลับบ้านแล้ว